เฮ้ย K2J K2J มาเลยดีกว่าว่ะ เดี๋ยวพี่ตัว K2J มาไง
Driving towards the sun with a rose and a gun, feel the wind in my hair,
อุ้ยเฮียกูตาย โดนเม็ดเดียวเลยอุ้ยเฮียเม็ดเดียวของจริงเลยไอ้สัตว์ สับปืนไปมากูตายยื้อ
ไอ้ชากูว่าไอ้เสื้อแดงปราบได้อะเสื้อแดงผมเอาสุดเลยเสื้อแดง เฮ้ย K2J อย่างเวอร์มึง
เอ้ยเกิน
อย่ามาบังอาจยิงบอสกูนะ และเรียบร้อย และแอมพร้อมโอนด้วยยิงหัวกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเลยอยากชอบเลยว่ะ ขอบคุณนะครับจุ๊บว่าจุ๊บว่าจุ๊บว่า
นี่ไงเม็ดเดียวครับน้องฮะ
ป๊าด K2J สองหัว เฮ้ย น่ะอุ้ย K2J เวอร์
เรียบร้อยครับผม
อุ้ย เฮีย
เรียบร้อยสับปืนยิงเรียบร้อยครับผม HC หัวแตกไปนะครับผม
เงี้ย
เรียบร้อย XZD หัวแตกแล้วเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ย เม็ดเดียวเลย
เสื้อส้มอ่ะเสื้อส้มไหวเปล่าอ่ะตัวได้นะครับผม เรียบร้อยกูบอกแล้ว KSA เหรอ
มาอุ้ยไอ้เหี้ยดูดิ
เฮ้ยเรียบร้อยครับผม K2J ยิงหัว F ไปเรียบร้อยนะครับผม
อุ้ยเฮีย ปัดตูบเลย